สวัสดีครับผมก็วันนี้มาเอาของนะครับ วิ่งมาแปดสิบห้าโลแล้วแหละวันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่เลย ตั้งแต่ออกรถมานะครับวันที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอารถไปซัดกันหน่อยนะครับเออว่าจะกลับเส้นกัลปพฤกษ์ นี่ยังไม่ได้ป้ายเลยผมไม่รู้ว่าจะได้ป้ายตอนไหนนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ประมาณสิบกว่าโมงสิบสิบโมงครึ่งน่าจะต้องมาหาหมออีกก็ เออตั้งแต่ได้รถมานี่ก็วิ่งเกือบทุกวันเลยนะครับผม นี่ผมอยากนั่งคิดอยู่ว่าผมจะทำอะไรก่อนดี ว่าจะไล่น็อตทั้งคันของ นักคมนะครับน็อตเลด แต่ไปดูงบมาก็ประมาณ สี่พันห้าพันนะครับ ก็อะไรไปบางจุดนะก็จะมีพวกชุดสีอะไรอย่างเงี้ยครับชุดสี น็อตปั๊มล่างนะครับ บางคนหน้าเออไฟท้าย มีอะไรอีกอะแข้งข้างแล้วก็ หม้อกรอง แล้วก็ไออะไรนะน็อตโช้คนะครับน็อตโช้คล่างบน แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ละ แต่ก็ไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับไอจุดที่แบบผมอยากได้อ่ะ ก็ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับน็อตนักคม แต่ผมว่างานเขาโอเคแหละใกล้บ้านด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็เดี๋ยวงวดงวดแรกก็จะมาละ เดี๋ยวจะขึ้นกันเราคือกลับบ้านกันนะ อุณหภูมิขับมาแป๊บเดียวก็ เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองลองเอาไปซัดดูนะว่ามันความร้อนมันจะขึ้นเท่าไหร่นะ นี่จอดละแม่งเริ่มขึ้นละ จอดไว้เฉย เจ็ดสิบเก้านะครับ ชอบแบบปกติมันไม่มีบอกไงปกติมันเป็นขีดไงเราก็ไม่รู้ว่ามันร้อนเท่าไหร่ ไป นี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำท่อเดิมไปอะผมแม่งแบบ แอบชินกับท่อเดิมไปแล้วอะท่อเดิมแม่งเงียบมากอะแม่งสบายหูไงไม่รู้เวลาขี่อะ เนี่ยกระจกก็สามารถมองได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะนะถ้าสังเกตในกล้อง รถแม่งตึงมาก เหมือนแบบมันไม่ได้ตึงนะแต่ว่ารถมันลอยอ่ะรถมันไหลอ่ะ เอาจริงนะแค่นี้ผมว่าแม่งก็ขี่สนุกแล้ว รถเยอะมาก เดี๋ยวผมรอได้ป้ายนะผมว่าจะลองออกต่างจังหวัดดูว่า feel มันจะประมาณไหนนะครับแต่ที่เราลองขับขับมาก็ สบาย สบายกว่าคันเก่าเยอะนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะด้วย อ่ะเดี๋ยวเราตัดคลิปเข้าสวนนะครับ